Bust through doors in different neighborhoods เพื่อนๆจะต้องไปพุ่งเปิดประตูในเมืองที่ไม่ซ้ำกันจำนวนทั้งหมด 3 เมือง แต่จะทำได้เฉพาะเมืองที่มีเครื่องหมายตกใจขึ้นตามนี้เท่านั้นนะคะ วิธีการทำไม่ยากนะคะ แต่ว่าการที่จะไปแบบ 3 เมืองได้ไวๆนะคะ แนะนำให้ลงตรงที่ทรายกดปักหมุดไว้นะคะ ตรงนี้จะมี Grapple Glove ให้เราสามารถใช้งานเพื่อเดินทางได้ไวๆ แล้วก็เลือกไปยัง Coney Daily Bugle แล้วก็ Sleepy Sound ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นเมืองไหนที่เพื่อนๆสะดวกแล้วแต่เลยนะ จุดที่ทรายลงก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ เราจะเปิดกล่องม่วงแล้วก็หยิบ Grapple Glove มาไว้ที่ช่องแรกเลย เน้นการทำเควสนะคะ ไม่ต้องไปทำอย่างอื่น แต่ถ้าใครคิดว่าไม่ซีเรียส ค่อยๆทำไปทีละเมือง2เมือง ค่อยๆเดินไปเล่นไปก็ได้ค่ะ แต่ทรายจะเอาใส่เต็นท์ไป1อัน แล้วก็เก็บไว้ที่ตัวอีก1อันนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะถือ Grapple Glove 2 อันได้ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะ ห้อยโหนตัวไปยัง Coney Crossroad ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นเมืองที่ใกล้ที่สุด มาถึงโคนี่แล้วนะคะ ไปเมืองไหน เอ้ย ไปบ้านหลังไหนก็ได้ที่มันมีประตูนะคะ เวลาที่ทำ quest นี้นะคะ ต้องใช้การวิ่ง sprint ตัวนะคะ ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ห้ามปีนป่ายนะคะ จะต้องเป็นการวิ่ง sprint ตัวแล้วก็กดเปิดประตู แต่แบบนี้ไม่ผ่านนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันช้าค่ะ เอาใหม่นะ เดี๋ยวมาตั้งต้นใหม่ เอาละค่ะ กดวิ่ง กด sprint นะคะ วิ่ง sprint แล้วก็พุ่งไปที่ประตูกดเปิดได้เลยแบบนี้นะคะ ก็จะนับ1เมืองแล้วก็ไปเมืองที่2ที่ต้องการได้เลย ทรายก็จะไปที่ Daily Bugle แหละ เพราะว่ามันใกล้ดี Daily Bugle ที่ตึกใหญ่นะคะ มีประตูค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่ามันมีหลายชั้นมากๆ ก็เลือกเอาประตูที่สะดวกแล้วกันนะคะ ทรายเห็นประตูส้มๆอันเนี้ย แล้วก็ปิดอยู่นะคะ ก็เลยถอยไปตั้งหลักให้มันมีพื้นที่ได้วิ่งสักนิดนึง เอาละค่ะ เข้าไปถึงแล้วกด sprint นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆ ก็เดี๋ยวไปเมืองสุดท้ายกัน อันนี้ทรายจะไปที่ Sleepy Sound นะคะ เมืองไหนที่ทำไปแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีเครื่องหมายตกใจแล้วนะ เอาละค่ะ มาถึงเมืองสุดท้ายของเราแล้ว ทรายเลือกจะมาจบที่ร้านขายของนะคะ ประตูมันเปิดไว้ก็ปิดก่อน ถอยมาตั้งหลักไกลๆนะคะ แล้วก็กดวิ่งนะคะ แล้วก็เปิดประตูพุ่งแบบนี้เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครทำ quest ตั้งแต่วันแรกที่มันเข้ามาจนถึง quest นี้นะคะ ก็จะได้ emote นะคะ Sweaty Rotation เป็นการหมุนป้าย No Sweat Insurance Donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Wallet และ Prompt Pay ตาม QR Code และเบอร์นี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ